เทสตู้ใต้ท้องนะครับ All New 1.9 นะครับ All New 2005 ใส่กันได้หมดนะครับ เป็น 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้ว 156 นะครับ ลูกค้าเอาดอกมานะครับ ผมตีแค่ตู้ เดี๋ยวมาฟังกันเลยครับ
สบายสบายบ่ต้องคิดหลายเอา ไปสิงามไปสิโหดรูปร่องเพิ่มเดียวกับตา หน้าคือแย่กับฮักพ่อตาไปฮักที่ขากันตาเขาก็หา ผู้หายก็ฮัก มีผัวแล้วตั้งหลาย บ่แค่บ่สนใจหน้าแม่คอยหลายสยาถ้าเขาสิฮัก หน้าบ่คือทั่วไปกะซาถ้าเขาสิฮักสยาเขาก็หา
อ๋อ เจ้าของรถเป็นจังไดครับ เป็นจังได
สุดยอดครับผม
โอ้ย
ไม่ผิดหวังครับ
คันหน้าไม่ทำแล้วนะ